ทำไมติน่าสวยแบบธรรมชาติอ่ะอันนี้คือถามหรือชมอันนี้คือถามหรือชม โอเคผ่านไป สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก็มาไกลกล้องมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะติน่าก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะที่มีคนถามเข้ามาใน Facebook แล้วก็ YouTube เนาะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวติน่านะคะก็ติน่าทำมาหลายคลิปแล้วเนาะหลายคนก็ไม่รู้จักเลยคนนี้เป็นใครวะไม่เคยรู้จักเรื่องส่วนตัวเลยใช่ไหมวันนี้นะคะติน่าก็จะมาตอบคำถามนั้นค่ะสำหรับคนแรกเลยนะคะก็คือคุณ เดี๋ยวหาชื่อแบบ คุณอำไพนะคะถามว่าคุณติน่าชอบทานอะไรมากเป็นพิเศษค่ะก็ติน่าจริงๆก็กินอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรจืดๆนะกินได้หมดนะคะแล้วก็ ชอบติดหวานแล้วก็ติดเปรี้ยวแล้วก็ชอบกินชานมไข่มุกเท่านั้นเองแต่ว่าเอาจริงๆอะไรก็กินได้หมดนะคะพี่ติน่าอยู่รัฐอะไรที่อเมริกาเหรอคะตอนที่พี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่ทำอย่างไรคะถึงพูดได้เก่งขนาดนี้นะคะพี่ติน่าอยู่รัฐไอโอวาค่ะตอนที่ติน่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำยังไงก็ฝึกอะค่ะก็ฝึก <laughs> ยากว่ะ ก็ฝึกฝนนะคะก็พยายามเรียนรู้โอเค ใช้เวลาปรับตัวนานไหมที่อเมริกาก็ จริงๆก็ไม่นานมากนะเพราะจริงๆอเมริกาก็คล้ายๆไทยนะแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าเขามีสิทธิเสรีภาพมีอิสระมากกว่าเท่านั้นเองนะคะเวลาขี้เกียจครูกระตุ้นตัวเองอย่างไรคะ <laughs> เอาจริงเราต้องทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะถ้าเราทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมันก็จะขี้เกียจอยู่แล้วแล้วก็จะชอบทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบตอนเช้าๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราหมกมาทำหลังๆอะเราก็จะไม่อยากทำแล้วก็จะขี้เกียจแล้วก็จะไม่ได้ทำด้วยนะคะแล้วก็มีคำถามว่าทำไมติน่าสวยแบบธรรมชาติอ่ะอันนี้คือถามหรือชมอันนี้คือถามหรือชมโอเคผ่านไปพี่ติน่าพูดได้กี่ภาษาก็พูดภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้ภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อยแล้วก็ แค่นี้แหละประมาณเนี้ย3ภาษานะคะพ่อกับแม่เป็นคนไทยใช่ไหมคะแล้วติน่าเป็นลูกครึ่งทำไมถึงไปเรียนม.6 ที่เบลเยียมคะ ติน่าไปเรียนม.6 ที่เบลเยียมนะคะเพราะว่าติน่าเนี่ยเกิดที่เบลเยียมนะคะพ่อกับแม่เจอกันที่ประเทศเบลเยียมคือไม่ได้เป็นฝรั่งแต่เขาเจอกันที่ประเทศเบลเยียมนะคะแล้วติน่าก็เกิดที่นั่นแล้วก็ติน่าย้ายกลับมาอยู่กับแม่ตอนประมาณ1ขวบแล้วหลังจากนั้นพอจบม.6 ที่ไทยเนี่ยติน่าก็ไปอยู่เบลเยียมกับพ่อนะคะโดยที่เข้าไปเรียนม.6 ใหม่เพราะว่ามันเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เนาะวุฒิไม่เหมือนกันและภาษาก็ไม่ได้ก็เลยได้เรียนม.6 ที่เบลเยียมนะคะอยากถามพี่ติน่าว่าทำไมมีความมั่นใจแบบธรรมชาติก้าวข้ามยังไงหวานไม่กล้าถูกคนตัดสินเลยค่ะเอาง่ายๆคือเราต้องช่างแม่งอะเข้าใจว่าคืออย่าตกเป็นขี้ปากใครถ้าสมมุติเรามัวแต่ไปกลัวคนนั้นว่าคนนี้ว่าหรือแม้แต่จะเป็นพ่อแม่หรือว่าเพื่อนเราหรือคนใกล้ตัวเราก็ตามถ้าเรามัวแต่ไปกลัวว่าเขาว่านะเราก็จะตกเป็นขี้ปากเขาอะไปตลอดชีวิตโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียวอยากทำอะไรก็ทำไปเลยถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครนะอยากทำอะไรก็ทำไปเลยโอเคไหมแค่นั้นเองนะคะมีคนถามว่าเคยคิดจะมาเปิดสอนที่เมืองไทยหรือเปล่าครับสอนอยู่ค่ะสอนออนไลน์สามารถทักมาได้นะคะ พี่ติน่าเรียนจบอะไรมาคะ เวลาว่างส่วนใหญ่ทำอะไรนะคะ พี่ติน่าเรียนจบสื่อสารมวลชนมานะคะ ก็แล้วก็โฟกัสไปที่นี่ด้วย graphic design ด้วยนะคะ ซึ่งคนละเรื่องกับสิ่งที่ตัวเองทำตอนนี้เลยนะคะ เวลาว่างชอบทำอะไร เวลาว่างก็ชอบดู YouTube นะ ชอบดู YouTube ถึงมาทำ YouTube ไง แล้วก็ขยายมาทำ Facebook ใช่ไหม แล้วก็ชอบอ่านหนังสือ ชอบเล่นกับแมว ก็ชอบฟังเพลงนะคะพี่ติน่าเคยท้อไหมเกี่ยวกับการสร้างชื่อเสียงในโลกออนไลน์นะคะ เอาจริงๆนะตอนที่เริ่มทำ YouTube หรือ Facebook เนี่ยไม่ได้นึกถึงตรงนี้เลย ไม่ได้นึกถึงว่าฉันจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังมาก หรือว่าโหเป็นที่รู้จักหรืออะไรอย่างนี้นะ คือโฟกัสอย่างเดียวคือคลิปเราเนี่ยทำจบแล้วเนี่ยคนดูเขาได้อะไร ก็โฟกัสแค่นี้โฟกัสเล็กๆ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าคลิปเรามันเป็นประโยชน์มีคนชอบหรืออะไรเงี้ยนะคะ คนติดตามก็จะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเอง คือทำตรงเนี้ยมาทำสื่อมาทำอะไรเนี่ยไม่ได้โฟกัสอะไรกับเรื่องแบบนี้เลยอะคือมีชื่อเสียงก็ดีก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ก็ดีนะคะก็ดีมันทำให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แต่ถามว่าที่มาทำสื่อทำ Facebook ทำ YouTube อะไรทุกวันนี้เนี่ยโฟกัสที่ชื่อเสียงไหมเปล่านะคะโฟกัสที่ว่าคลิปเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับคนดู ให้ประโยชน์อะไรกับคนดู เพราะว่าการสร้างชื่อเสียงเนี่ยเอาจริงง่ายจะตาย เราทำอะไรพิเรนพิเรนทำอะไรตลกตลกทำอะไรที่แบบปัญญาอ่อน เราก็มีชื่อเสียงแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าไม่ได้โฟกัสที่ชื่อเสียงเลยนะคะทำยังไงเมื่อเกิดความรู้สึกท้อในการเรียนภาษาครับ ก็ง่ายๆก็หาวิธีการทำที่ทำแล้วตัวเองสนุกอะทำแล้วตัวเองเพลินอะอย่างติน่าเนี่ยไม่เคยท้อเลยนะกับการเรียนภาษา เพราะว่าก็ทำไปเรื่อยๆเข้าใจป่ะแล้วก็ไม่ได้ยังไงเคร่งกับตัวเองมากเกินไปว่าฉันจะต้องพูดได้เป๊ะแบบนั้นเป๊ะแบบนี้ก็คือให้เวลาตัวเองเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ท้อแล้วก็ถ้าสมมติว่าท้อจริงๆนะก็สู้ดิวะเอ้ยแก <laughs> ทำไมอย่าทำเป็นพวกขี้แพ้ท้อไม่เอาและเลิกอะไรเงี้ยสู้ดิท้อก็สู้ดิเคป่ะ <laughs> พี่ติน่าแต่งงานหรือยังแต่งงานแล้วนะคะพี่ติน่าชอบอยู่ต่างประเทศหรือว่าชอบอยู่ประเทศไทยมากกว่านะคะเอาจริงเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะสังคมหรืออะไรเงี้ยก็ชอบที่ไทยนะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยชอบอยู่ต่างประเทศมากกว่ามันไม่ค่อยร้อนนะคะ มีคำถามนี้ดีนะคะเรื่องปลุกความกล้าในตัวเองในการเอาชนะความกลัวความกังวลในการลุยเพื่อทำตามความฝันการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองทำนองนี้ค่ะ เราทำยังไงทำตามความฝันทำยังไงถึงไม่กลัวใช่ไหมทำไปก่อนทำไปเลยนะคะติน่าเป็นงี้ตลอดคือถ้าสมมติว่ากลัวนะจะลงมือทำคือถ้ากลัวก็สู้อะเข้าใจจะไม่กลัวแล้วแบบไม่ทำดีกว่าไม่เอาดีกว่าคือกลัวก็ลองดูลองทำไปเลยอย่างติน่าเนี่ยสมมติว่าติน่าจะเปิดคอร์สหรืออะไรเงี้ยบางทีเปิดคอร์สตอนนี้ก็ยังเป็นนะเวลาที่เปิดคอร์สหรือว่าสอนออนไลน์เนี่ยจะกลัวไม่มีคนลงใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนลงเปล่าถูกป่ะถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดคอร์สเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนลงหรือเปล่าหรือถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงเหมือนสมมติว่าเราชอบใครคนหนึ่งแล้วเราอยากที่จะไปจีบเขาแต่เรากลัวเอ้าแต่ถ้าเราไม่ไปจีบอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจีบติดหรือไม่ติดถูกไหมเนี่ยมันง่ายๆแค่นั้นเองถ้าเรากลัวอะไรนะลงมือทำไปเลยแล้วเราก็จะรู้ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่ถ้าเรามัวแต่กลัวเนี่ย 100% แน่นอนไม่มีวันได้ผลนะคะ พี่ติน่าเคยคิดอยากมีลูกไหมนี่คำถามนี้บ่อยมากอะพี่ติน่าเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะมีลูกอยากให้มีลูกอยากเห็นลูกนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คิดแหละแต่ว่ายังไม่อยากยังตอนนี้ยังไม่อยากมีแต่ว่าในอนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่อยากมีซึ่งก็ไม่ต้องมากดดันโอเคป่ะ <laughs> เนี่ยชอบมากดดันหรือแบบคุณย่าวันนั้นติน่าคุยกับคุณย่าคุณย่าก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีลูกเนี่ยโอ้โหอายุก็ตั้งเท่านี้แล้วนะหรืออะไรเงี้ยติน่าก็บอกไม่เป็นไรหรอกสมัยนี้ใช่ไหมการแพทย์ก็ดีมีที่หลังก็ได้หรืออะไรเงี้ยจริงๆคุณย่าก็อยากอุ้มหลานแต่ติน่าจะบอกเลยนะว่ามันเป็นความคิดเห็นของผู้หญิงส่วนน้อยแหละมีผู้หญิงส่วนใหญ่จะอยากมีลูกใช่ไหมผู้หญิงส่วนน้อยที่ไม่อยากมีลูกแล้วก็จะไม่ค่อยกล้าออกมาพูดอะไรแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสังคมจะรู้สึกว่าผู้หญิงก็ควรที่จะอยากมีลูกแต่ติน่าขอพูดเป็นปากเสียงให้ผู้หญิงทุกคนที่ยังไม่อยากมีลูกนะว่า ก็เฉยๆก็เราไม่ได้อยากมีลูกมันเป็นสิทธิ์ของเราอ่ะมันเป็นตัวเรามันเป็นร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าผู้หญิงจะต้องมีลูกก็กรุณาเข้าใจเขาด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากมีลูกก็ได้โอเคป่ะแล้วแบบสมมติว่าลูกติน่าแบบติน่าเห็นแบบสังคมบ้านเมืองอะไรเงี้ย <laughs> ลูกเกิดมาในช่วงโควิด -19 ไม่เอานะเว้ยลูกเกิดมาในช่วงโควิด -19 ไม่เอานะเว้ยอะไรเงี้ยจริงๆก็ปล่อยเป็นธรรมชาติแหละแต่ว่าถามว่าพยายามจะมีไหมตอนนี้ยังนะคะตอนนี้ยัง พี่ตีน่ามี plan อะไรที่อยากทำหรือมีที่ไหนที่อยากไปแล้วยังไม่ได้ไปไหมคะอยากไปญี่ปุ่นไม่เคยไปสักทีอยากไปญี่ปุ่นเนี่ยเป็น plan แบบสูงสุดในชีวิตตอนนี้ <laughs> คือ plan ไว้ว่าจะไปแล้วแหละเป็นปีนี้ด้วยนะแต่พอมีโควิดหรืออะไรเงี้ยก็โอเคเลื่อนไปนะคะแล้วก็อีกที่ที่อยากไปก็เป็นฮาวายนะคะซึ่งฮาวายจริงๆก็ไม่ยากแต่ว่าดูเวลาอยู่นะคะดูเวลาอยู่พี่ชื่อตีน่ามาตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะหรือเพิ่งมาเปลี่ยนคะเพราะพี่อยู่ต่างประเทศอะไรงี้โอเคใช่ค่ะชื่อตีน่าตั้งแต่เกิดเลยนะคะเกิดที่เบลเยียมไงก็พ่อแม่ก็ตั้งชื่อให้มันเป็นฝรั่งหน่อยฝรั่งเขาก็จะได้เรียกง่ายๆใช่ไหมก็ชื่อตีน่าเลยชื่อตีน่านางตีน่าเลยนะคะ <laughs> พี่ตีน่าคิดจะเรียนภาษาอื่นอีกไหมแล้วอยากจะเรียนภาษาอะไรนะคะก็ถ้าเลือกได้ก็อยากเรียนภาษาบ้านเราไม่ใช่ภาษาบ้านเราคือภาษาแถบเอเชียภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยนะคะภาษาแถบยุโรปหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อยากเรียนภาษาแบบแถบเอเชียมากกว่าตอนที่พี่ตีน่าเป็นเด็กโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ตอนเป็นเด็กนะจริงๆก็จำไม่ค่อยได้หรอกแต่ตอนป .6 จำได้ว่าอยากเป็นนักเขียนอยากเป็นนักเขียนอยากเขียนหนังสือซึ่งตอนนี้ก็มีหนังสือขายแล้วด้วยก็เราก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเป็นนักจิตวิทยา <laughs> อยากเป็นนักจิตวิทยานะอยากเป็นมากเลยนะแต่ว่าที่บ้านอะไรเงี้ยพี่ชายพ่ออะไรเงี้ยบอกว่านักจิตวิทยาทำไมหางานยากแล้วเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนเราแล้วก็เลยแบบท้อๆไปเรียนอย่างอื่นก็ได้ที่เราชอบอะไรเงี้ยก็ไปตกที่ graphic design ซะงั้นแต่ว่านะก็เฉยๆไม่ได้อะไรนะคะตอนนี้ถามว่ามันถึงจุดอยู่ในจุดที่ตัวเองชอบงานตัวเองไหมชอบมากนะเพราะว่าตีน่าชอบแสดงออกอะชอบพูดชอบอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตีน่าชอบเหมือนกันแต่เรื่องของจิตวิทยาเนี่ยมันคือเรื่องของการเข้าใจผู้คนใช่ไหมอันนี้เนี่ยตีน่าก็ชอบในลักษณะที่ศึกษาหาความรู้แบบนี้มากกว่าเสียใจไหมที่ไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาจริงก็ไม่ได้เสียใจเพราะว่าที่ทำอยู่เนี่ยก็ชอบมากๆมากๆ พี่ติน่าพูดภาษาอังกฤษได้เลยตอนอายุเท่าไหร่หรอคะ แบบไม่ต้องคิดเป็นภาษาไทยก่อน ก็ประมาณช่วงม.5 ม.6 อะค่ะ ก็จะพูดได้แล้ว ก็มันเหมือนสมองมันกลับได้เลยอะมันไม่จำเป็นต้องแปลเป็นไทยก่อนนะคะ พี่ติน่ามี plan ที่จะมีลูกกี่คน และอยากได้ลูกสาวหรือลูกชายครับ ถ้ามีลูกนะ อยากได้ลูกแฝดแฝดชายหญิงทีเดียวได้สองคนเลย อังกฤษกับอเมริกาทำให้พี่รู้อะไรบ้าง และความฝันสูงสุดของพี่คืออะไร อังกฤษกับอเมริกาจริงๆติน่าเคยไปอังกฤษไปแค่ประมาณ 2 อาทิตย์อะรวมกันแล้วไปเคยไปมา 2 ครั้งรวมกันก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ จริงๆก็ ตอบไม่ได้อะว่าอังกฤษมันรู้สึกยังไงนะ แต่ถ้าเป็นแบบเบลเยียมหรืออะไรเงี้ยเทียบกับอเมริกานะชอบอเมริกามากกว่า เพราะว่าอเมริการู้สึกว่ามันมีอิสระเสรีภาพมากกว่า มันไม่ได้มีกฎหรือว่ามารยาทอะไรที่แบบเคร่งครัดมากเกินไปนะคะ แล้วความฝันสูงสุดของพี่นะพี่อยากเห็นการศึกษาไทยเนี่ยมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น พี่อยากเห็นระบบการศึกษาไทยเนี่ยปรับให้เด็กไทยนะคะหรือคนไทยเนี่ยรู้จักคิด รู้จักกล้าแสดงออก รู้จักที่จะพูดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะจริงๆอ่ะตอนนี้ระบบการศึกษาไทยเรามันไม่เอื้อใช่ไหมพวกคนเก่งๆเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ประเทศไทยจะชอบอยู่ที่อื่น เพราะว่าเขาทำไมไม่สามารถแสดงออกได้ว่าเขารู้อะไรหรือว่าเขาเก่งทางด้านอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งรู้เรื่องหนึ่งดีมากเลยฉลาดมากเลย แต่ทำไมพอพยายามที่จะพูด พอพยายามที่จะแสดงออก คนก็จะหาว่าอวดเก่งอ่ะถูกว่าอวดเก่ง มันจะมีสำนวนอะไร ดีได้แต่อย่าเด่นอะไรของมันก็ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศเราไม่สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเห็นนะคะในคลิปของตีน่าเนี่ยนอกจากสอนภาษาแล้วยิ่งสอนเรื่องอะไรอีกสอนเรื่องแนวคิดถูกไหมเพราะว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ของตีน่าเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าอยากให้คนอื่นทำไมพูดภาษาอังกฤษได้ แต่อยากให้มีแนวคิดที่สามารถนำไปพัฒนาตัวเองนำไปพัฒนาประเทศชาติได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอื่นๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างใต้เลยเนาะเพราะว่าคลิปก็เริ่มยาวแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวตีน่าจะอาจจะมาทำ Q&A ภาค 2 นะคะ ถ้าสมมติว่ามีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับตัวตีน่าเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยก็ให้ไปถามในคลิปที่สอนภาษานะคะ จะได้แยกกันโอเคสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ Tinathan Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ